สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่กับพีทนะครับ วันนี้เราอยู่ที่ถนนเสรีไทยซอย หกสิบสี่ นะครับ อยู่ที่ร้านต้นยูสคาร์นะครับ วันนี้มีรถเข้ามาใหม่อีกหนึ่งคันนะฮะเป็นรถที่น่าสนใจนะครับ ด้วยออปชั่นการใช้งาน นะครับแล้วก็ในเรื่องของราคา นะเป็นรถยนต์ เจ็ด ที่นั่ง หรือว่ารถครอบครัวนะครับที่น่าสนใจ นะครับ วันนี้นะครับ นะ เอา Mitsubishi Pajero Sport นะครับ ปี สองพันสิบเอ็ด นะตัว สองจุดห้า จี ที นะครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด แรงม้านะครับ เครื่องยนต์ ซี ดี ห้าหก นะมารีวิวให้กับ เอฟ ซี ทุกท่านได้ดูได้ชมกันนะครับสำหรับคันที่ผมเอามาวันนี้นะครับ ไมล์เนี่ย เพิ่งใช้งานมานะเพิ่งผ่านการใช้งานมามาแสนแสนสองแสนสามนะฮะ ถือว่าใช้งานน้อยนะฮะด้วยสภาพของตัวรถเองเนี่ย นะฮะเป็นรถที่ ต้องบอกว่าดูแลค่อนข้างดี นะในเรื่องเครื่องยนต์ นะสมรรถนะต่างๆเนี่ย ในเรื่องการใช้งานถือว่าตอบโจทย์นะครับ นะเครื่อง สองจุดห้า นะครับ ตัวนี้เป็นดีเซลนะปี สองพันสิบเอ็ด นะ Pajero Sport นะหรือว่าปาเก่านะฮะตัวนี้ใครที่ชื่นชอบนะฮะในเรื่องการแต่งรถเนี่ยยิ่งแต่งยิ่งสวยนะฮะ สมรรถนะเครื่องยนต์นะเป็นเครื่องยนต์ที่ต้องบอกว่าทนมากอึดมากแล้วก็ การใช้งานนะ นะครับ พละกำลังเหลือๆนะครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดแรงม้านะครับ เป็นเครื่อง สองจุดห้า ด้วยนะครับ คันนี้สีดำ นะออปชันด้านหน้าที่ได้นะครับคันนี้ก็จะได้เรื่องของไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับเปิดปิดออโต้นะฮะ ปรับระดับไฟหน้าแบบออโต้นะครับ รวมไปถึงไฟตัดหมอกก็ได้มาคู่หน้า นะกระจังหน้าโครเมียมนะฮะ ที่เป็นแนวตั้งนะปี สองพันสิบเอ็ด นะครับจะเป็นตัวนี้นะ ก็ มี pop-up ฉีดล้างกระจกตาไฟนะฮะตรงนี้นะครับฉีดน้ำนะฮะ ก็เป็นออปชันอีกอันหนึ่งที่ได้มาและคันนี้ก็ได้ในเรื่องของกระจกนะฮะ กระจกส่อง นะ หน้ารถแล้วก็ข้างรถตัวข้างนะฮะหรือว่ากระจกมุม นะได้มาติดตั้งมานะสีดำสวยๆนะครับตัวนี้เก็บรายละเอียดมาแล้วเรียบร้อยนะฮะร่องรอยการใช้งานเนี่ย เก็บให้เรียบร้อยหมดแล้วนะฮะสวยๆเลย นะสภาพรถเนี่ยค่อนข้างดูดีมากเลยนะครับตามปีตามอายุนะถ้าเปรียบเทียบว่า ปี สองพันสิบเอ็ด นะครับเปรียบเทียบว่าปี สองพันสิบเอ็ด นี่กับสภาพของตัวรถเนี่ยภายในภายนอกถือว่าสวยเลยนะฮะตัวนี้ได้ชุดแต่งอีกอันนึงก็เป็นล้อนะครับขนาด ยี่สิบ นิ้วนะฮะ เป็นล้อแม็กนะฮะแม็กดำปัดเงานะฮะ ก็เป็น จี ที อาร์ สอง นะฮะ Racing นะฮะ รัดยางโยโกะนะปี ยี่สิบ ทั้งสี่เส้นดอกยางเหลือๆใช้งานยาวๆนะดิสเบรกหน้าดัมเบรกหลังนะพ่วงด้วยระบบความปลอดภัย เอ บี เอส อี บี ดี นะฮะ ในส่วนของตัวถังรถเนี่ยนะคันนี้จากที่ผมได้ดูรายละเอียดรอบคันไปแล้วนะฮะตรวจสอบทุกจุดทุกมุมนะตัวรถตัวถังยังสวยงามเลยนะไม่เป็นสนิมไม่ผุไม่กรอบ นะครับ นะบันไดข้างนะฮะตัวนี้ทำเป็นสีดำให้เพื่อเข้ากับตัวรถ นะตัว ด้านข้างเนี้ยนะครับจะได้เป็นชุดแต่งก็คือกันเขาเรียกว่ากันกระแทกนะครับ นะ เป็นกันกระแทกที่ติดตั้งให้นะครับ ขอบประตูนะพร้อมติ๊กเกอร์ นะครับ Pajero Sport กันศาสตร์ข้างมีมาแล้วเรียบร้อยนะฮะติดตั้งสวยงามรวมไปถึงฟิล์ม ติดตั้งให้แล้วเรียบร้อย นะสภาพรถเนี่ยค่อนข้างดูดีค่อนข้างสวยมากนะครับโครงสร้างหลัก นะ คันนี้ต้องบอกว่าแชสซีเนี่ยไม่มีสนิมเลยนะครับ มาในส่วนของด้านหลังนะครับ นะ ไล่จากด้านล่างเลยนะฮะ มีไฟทับทิมไฟถอยแล้วก็เซ็นเซอร์นะครับกะระยะถอยให้ นะครับ ปลายท่อก็เป็น เจ เอส Speed นะครับเป็นปลายไทเทนะครับ นะไล่มาก็เป็นกล้องนะฮะกล้องมองภาพนะฮะขณะถอยตัวนี้ตกแต่งไฟท้ายให้เป็น แอล อี ดี นะครับเป็นแบบ แอล อี ดี แล้ว นะสวยๆเลยนะครับ นะ มีความสว่างด้วยแล้วก็สวยงามด้วยนะครับ ใช้กันยาวๆนะฮะใครที่ชอบชอบในเรื่องของรถที่ตกแต่งเพื่อความสวยงามคันนี้นะฮะตอบโจทย์ได้เลยนะฮะเป็นรถเจ็ดที่นั่งได้ด้วย นะครับอ่าเดี๋ยวพาดูในส่วนของด้านในนะ นะฮะ โช้คก็ไม่ดังนะครับฝาฝาท้ายหลังเนี่ยนะครับเปิดขึ้นง่ายนะฮะ นะ จะเห็นตะเข็บสวยๆเลยนะครับ นะ ผ้าหลังคาเป็นโทนสีเบจเบาะเป็นโทนสีเบจนะครับ นะเดี๋ยวการพับเบาะให้เนี่ยให้ผมผมทำให้ดูก่อนนะฮะ ตัวนี้เนี่ยมันมีพิเศษยังไงนะครับ นะพับเบาะนะครับพับเบาะ พับราบนะครับพับราบได้นะครับ เพิ่มพื้นที่ ในการเก็บสัมภาระนะฮะฝั่งนี้จะเป็นในเรื่องของเครื่องมือ นะครับ ตัวนี้แอร์จะอยู่ตรงนี้นะแอร์ด้านหลังจะอยู่ช่องนี้นะครับปรับแรงพัดลมได้นะครับ จะเป็นแอร์ด้านข้างนะฮะ สวยๆเลยนะครับพื้นที่เยอะๆเลยนะครับได้เป็นเจ็ดที่นั่งด้วยนะครับนะ ราคานะครับ สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับหลายๆคนอาจจะรอฟังราคานะอันนี้ผมบอกไว้เลยนะครับ สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะฮะราคาไม่ถึง ห้าแสน ได้เจ็ดที่นั่งเครื่องดีเซลด้วยเกียร์อัตโนมัติด้วยนะครับตัวนี้นะ นะฮะเป็นตัวขับสองนะครับ นะรถ นะ สวยๆนะใครสนใจก็ต้องรีบโทรนะครับ ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง สี่ เก้า เก้า แปด ห้า นะครับ เบอร์เดิมนะครับ ให้ดูสภาพเส้นสายกันนะครับ มาดูในส่วนของห้องโดยสาร นะครับ จากที่บอกนะเจนนี้นะครับนะตัวปี สองพันสิบเอ็ด เนี่ยเบาะมันจะเป็นรางนะฮะเป็นรางเลื่อนนะสามารถที่จะเพิ่มนะฮะเพิ่มพื้นที่ด้านหลังได้ด้วยนะฮะ นะ เพิ่มพื้นที่ด้านหลังให้นะฮะ ขยับนั่งได้หมายถึงว่าคนด้านหลังถ้าตัวใหญ่นะฮะ เราก็สามารถที่จะขยับพื้นที่ให้คนด้านหลังนั่งได้สบายด้วยนะฮะเห็นเห็นไหมครับประมาณนี้นะ นะฮะ นะแต่ถ้าเราอยากจะเลื่อนให้พอดี เห็นไหมนะฮะ อันนี้คือ เป็นความอเนกประสงค์ของรุ่นนี้นะครับรุ่นนี้เลยนะ เบาะเลื่อนได้ที่พักแขนมีที่วางแก้วน้ำมีมานะครับทั้งสองข้างเลย นะคันนี้ก็ยังตกแต่งนะครับแผงประตูด้านข้างนะตัวนี้ปกติมันจะเป็นโครเมียมนะตัวนี้ไปใส่ลาย Kevlar ติดติด Kevlar ให้แล้วนะครับรับรับสติ๊กเกอร์ Kevlar ให้นะครับสวยๆ นะครับเบาะหนังนะครับเป็นลายรูระบายความร้อนได้ดีนะฮะ อันเนี้ยเหมาะมากเลยรถครอบครัวนะครับใครที่ อยากได้รถนะครับเจ็ดที่นั่งนะฮะราคาที่ไม่แพงเนี่ยอันนี้ตอบโจทย์นะครับ นะ เบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้านะครับนะปรับไว้แปดทิศทางด้วยสะดวกสบายนะฮะ การออกแบบการดีไซน์ การนั่งของเบาะเนี่ยรองรับสรีระได้ทั้งตัวใหญ่ตัวเล็กเลยนะครับ พวงมาลัยเป็น multifunction นะครับตัวนี้มี cruise control นะนะครับ นะมี cruise control ให้นะครับ นะเกียร์อัตโนมัติสี่ speed นะฮะตัวนี้ นะตัวนี้ก็ติดตั้งจอให้นะครับเดี๋ยวผมพาดูเลขไมล์ นะครับ กระจกมองข้างนะครับปรับพับไฟฟ้านะครับทั้งปรับทั้งพับไฟฟ้าเลยนะนะฮะ อ่ะเดี๋ยวผมสตาร์ทเครื่องให้ดูเลขไมล์กันนะครับ อืมตัวนี้ นะไมล์ อยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน นะครับ แอร์ก็เป็นออโต้นะฮะ นะปรับแอร์ออโต้ นะครับ จอติดให้เป็น Pioneer นะฮะ จอ ดี วี ดี นะนะครับเชื่อมต่อ ยู เอส บี ได้เชื่อมต่อบลูทูธได้นะฮะแอร์เย็นมากนะครับ นะแอร์เย็นไวด้วยแล้วก็เป็นออโต้ด้วยนะครับ นะ ตัวนี้ นะครับ ในสวิตช์แอร์ด้านหลังนะฮะสามารถเปิดตรงนี้ได้เลย Parking Sensor ได้จุดบุหรี่ ที่เก็บพวกนามบัตรต่างๆเก็บของนะครับ เดี๋ยวดูในส่วนของกล้องหลังนะ นะครับ กล้องหลังเนี่ยภาพคมชัดนะฮะจะมี กะระยะให้ด้วยนะคะสี่แต่สี่จุดเลยหนึ่ง สอง สาม สี่ ก็คือหนึ่งเมตรสองเมตรสามเมตรแล้วก็สี่เมตรนะฮะ อันนี้ก็กะกะระยะให้นะฮะ ก็ ถือว่าอำนวยความสะดวกดีระบบปัดน้ำฝันน้ำฝนนะเป็นออโต้นะครับนะตัวนี้นะครับเราก็หมุนไว้ที่ออโต้มันก็จะทำงานได้อัตโนมัติเลย นะตามความเร็วของ อ่าตามความแรงนะของ ระดับน้ำฝนที่ตกลงมานะครับ ระบบเปิดปิดไฟหน้าเป็นออโต้นะฮะตัวนี้ก็ยังได้ในส่วนของ ตัววัดโวลต์แบตเตอรี่ให้ด้วยนะคะ ก็เอาไว้ตรวจวัดนะครับ นะ สภาพโดยรวมสวยครับคันนี้นะฮะรถสวยๆแบบนี้นะครับไม่ไม่เยอะสภาพภายในสวย นะภายนอกสวย นะก็ถือว่าคุ้มค่ากับราคาราคาเนี่ย สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับเรทผ่อนก็อยู่ประมาณ แปดถึงเก้าพัน แล้วถ้าลูกค้าท่านใดสนใจรีบเลยนะครับคันนี้โทรเข้ามาได้เลยเพราะว่าเป็นรถที่เข้ามาแล้วสวยเลยนะฮะอันนี้อยู่ไม่นานแน่นอนนะฮะได้เจ็ดที่นั่งนะครับ นะเดี๋ยวผมพาดูห้องเครื่องนะฮะตัวนี้นะอย่างที่บอกนะครับเป็นเครื่องยนต์นะฮะ สี่ ดี ห้าหก นะครับ นะเครื่องยนต์ตัวนี้แล้วก็ เกียร์นะฮะจะทนมากนะฮะไม่ค่อยจุกจิก นะครับ จะไม่จุกจิกนะฮะอันนี้ผมก็ใช้งานอยู่นะฮะอันนี้ก็ต้อง บอกว่ารีวิวจากผู้ใช้งานเลยนะฮะใช้งานจริง นะฮะ เป็นรถที่น่าใช้นะตอบโจทย์ในเรื่องของการใช้งานนะครับขับขี่เดินทางไกล นะหรือว่า ไปเป็นแบบครอบครัวเนี่ย นะฮะ ถือว่าคุ้มค่า อ่ะ ครับฝาฝากระโปรงจะหนักหน่อยนะฮะ นะครับ นะสติกเกอร์มอกอยู่ด้านล่างนะฮะ ฝากระโปรงนะเดิมๆนะครับ นะ เก็บรายละเอียดให้แล้วเรียบร้อยนะครับคันนี้นะครับพร้อมใช้งานเลยนะครับลูกค้าเนี่ยที่สนใจก็สามารถที่จะ จัดไฟแนนซ์หรือว่า ซื้อสดก็รับรถคันนี้ไปได้เลยนะฮะ พร้อมใช้แล้วนะครับ ด้วยสภาพที่เข้ามาก็สวยแล้วนะครับเครื่องไม่เยิ้มนะครับ นะเครื่องสะอาดๆเลยนะครับ ซี ดี ห้าหก นะครับ นะตัวนี้ถือว่าตอบโจทย์ในเรื่องการใช้งานนะครับ นะเป็นเครื่องดีเซล สองพันห้าร้อย นะครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด แรงม้านะครับก็เป็น วี จี เอส Turbo นะครับ เป็น วี จี เอส Turbo ถือว่าเป็น สองจุดห้า จี ที นะครับ นะ สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทครับลูกค้านะครับถ้าใครเห็นคลิปนี้แล้วสนใจไงก็โทรมา ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง สี่ เก้า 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 แปด ห้า นะครับอยากได้รถสวยๆนะครับเจอแล้วก็ต้องรีบจัด นะครับเพราะไม่งั้นถ้าพลาดนี้ก็ต้องรอกันอีกยาวนะฮะกว่าจะได้มาแบบนี้นะครับสวยๆแบบนี้แล้วก็ราคา ย่อมเยาแบบนี้นะครับ นะครับเจ็ดที่นั่งขับรถใหญ่เนี่ยเดินทางไกลเนี่ยรู้สึกว่าไม่เหนื่อยแน่นอนนะครับไปกันได้หลายคนด้วยนะฮะปลอดภัยด้วยนะฮะวันนี้ ฝากไว้เท่านี้ก่อนครับสวัสดีครับ